ชวนคุยหนังมันๆ แบบตาดู หูฟัง แล้วบอกต่อ
ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็น
กับหมึกประเสริฐ
และอ้ำสุภกร
ใน Showtime Podcast
สวัสดีครับ พบกับรายการ Showtime อีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมอ้ำครับ
หมึกประเสริฐครับ เหมือนเดิมฮะ วันนี้เรามาอยู่กันสองคน วันนี้เราไม่มีเกส
ใช่แล้วพี่หมึก
นะครับ เรามาคุยกันเรื่องอะไรพี่อ้ำวันนี้
วันนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่แปดแล้วพี่หมึก
อี พี ที่แปดอืม
ใช่ซึ่งก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ยังฟังกันอยู่
ครับ
เราดีใจมากเลยที่ทุกคนเดินทางมาด้วยกัน
ใช่
ครับ เราก็มีผิดๆถูกๆบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ
อืม
ซึ่ง อี พี นี้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะผ่านมาแล้ว เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ Animation
อืม
อืม Animation เนี่ยเขาผมเรียกว่ายังไงดี ปลุกจินตนาการนะครับพี่หมึก แล้วก็สร้าง แพชชั่นให้ชีวิตด้วย อืม Animation ส่วนมากเราจะคิดถึงว่าแบบมันเพื่อเด็ก เพื่อแบบวัยรุ่น เพื่อวัยเด็กหรืออะไรสำหรับความบันเทิง
ใช่
แต่สำหรับผมอะผมคิดว่าหลายๆครั้งนะ ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นใน Animation อะมันเหมือนสอนผู้ใหญ่เช่นกันพี่หมึก
ประเด็นมันค่อนข้างต้องต้องยอมรับว่าหลายเรื่อง Animation ประเด็นหนักนะหมายอันนี้ผมพูดมองในมุมผมนะ
อา ใช่ๆ
เพียงแต่ว่ามันถูกเล่าผ่านการ์ตูนมันเลยดู soft ลงคำว่าหนักของผมนี่มันไม่เชิงโอเคมันอาจจะไม่ได้เล่าในเชิงของเรื่องฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนมากนักแต่ว่าในประเด็นของเรื่องที่มันเป็น
ใช่ อืมๆ
positive
อืม
นะครับเรื่องวิธีคิดเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยผมว่ามันถูกเล่าผ่าน Animation มากมายหลายเรื่องโดยเฉพาะหนึ่งในค่ายที่ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักดีก็คือ
อืม
Pixar นะครับ Pixar นี่เป็นเอ่อค่าย
อาใช่
Animation Studio เลยสตูดิโอที่น่าจะประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกณตอนนี้รองลงมาก็คือ
อืม
DreamWorks ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เอ่อ
ครับ
Pixar นี่ก็คืออยู่กับ Disney
อา
อืม Disney เองก็จะมี
หมายถึงว่า
Animation ที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันแต่
อืม
สำหรับตัวผมอะผมยังให้ Pixar เป็นสตูดิโอ Animation ที่ดีที่สุดในโลกสำหรับผมอยู่
ครับ อันนี้ผมเห็นด้วยในแง่ของความ
นะครับ
creativity เขานะเขาเป็น
อืม
คือ Pixar ก็เป็นคนที่เริ่มเอาไอเดียต่างๆ แปลกๆ ใหม่ๆ แล้วก็ไอเดียสอนผู้ใหญ่นี่แหละ เริ่มมาเล่นกับเรื่องของ
ใช่
Animation แล้วมัน work
ใช่ครับ
ผมมาคิดอยู่ในใจนะพี่หมึกว่าที่ Animation มันทำได้อย่างดีอะครับ เรื่องการ send message เนี่ย เพราะว่ามันทำอะไรก็ได้เนาะ
ถูกต้อง
มันเหมือนแบบบางทีคนมนุษย์จริงอะ
มันทำไม่ได้
ทำไม่ได้ใช่
บางซีนบางฉากที่แบบ create ขึ้นมาแล้วเราต้องการใส่นัยยะบางอย่าง Animation มันช่วยได้จริงๆนะ
อืมใช่
โดยที่ไม่ต้องเล่าผ่านคนซึ่งอันนี้เป็นจุดแตกต่างที่ทำให้ภาพยนตร์จริงๆนะ
อืม
ทำไม่ได้ในบางครั้งนั่นคือทำให้ทำให้ Animation หลายเรื่องเนี่ยมันประสบความสำเร็จมากอ่ะผมเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่าตัว Pixar เนี่ยหลายคนไม่รู้นะครับหนึ่งในผู้ก่อตั้งหรือ co-founder คือ Steve Jobs นะ
อา
อ่านะครับก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้ก่อตั้ง Apple นั่นแหละที่เรารู้จักกันนะครับเขามีบริษัท
อืม
Animation ด้วยก็คือตัว Pixar เนี่ยแหละนะครับอืม
อืมเจ๋งเจ๋งครับ
นะฮะ
อา
อ่ะวันนี้เดี๋ยวจริงๆอ่ะเรื่องที่ผมอยากมาเล่าอ่ะผมว่าทุกคนน่าจะเคยดูมาละแต่ว่าความน่าสนใจของมันก็คือว่าเอ่อพอพี่อ้ำเดินมาบอกผมว่าเฮ้ย พี่หมึกเราจะมาคุยกันเรื่อง Animation
อืม
ผมก็พยายามนึกว่าโอเคตลอดระยะเวลาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมดูเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
นะครับมันมีเอาจริงมันมีหลายเรื่องที่ผมชอบนะครับแต่พอนึกนึกถึง moment อะเรื่องนี้คือเรื่องที่ผมได้รับ moment ที่แบบ powerful น้ำตาคลออันนี้จริงๆนะ
อาโอ๊ยผมชอบคำนี้ powerful
ใช่
fulfill
fulfill มาก
เออ
แต่ในขณะเดียวกันมัน fulfill แบบซึ้งอะแล้วน้ำตาคลอนะครับเอ่อเรื่องนั้นคือโคโค่พี่แอมเคยดูยัง
ครับ อืม ผมเคยดูแล้วครับ
อ่าชอบไหม
<chuckles> ชอบ
อ่า
เออ ซึ่งมันก็ถ้ามองในแง่ของรูปแบบหนังอะ ผมว่ามันก็ dramatic นะ
อ่ะโหด
เออ หนักเลยอะ
ราม่าหนักเลยอะดราม่าห่นักเลยนะครับอ่าก่อนที่จะเล่าเรื่องโคโค่เนี่ยผมจริงๆอะผมอยากดูอีกเรื่องหนึ่งมากก็ของ
ใชๆ
Pixar เหมือนกันที่เรื่องชื่อเรื่องว่า Soul นะครับ
อืม
แค่เปิดมาเนี่ยผมก็ชอบละผมชอบอะไรที่มันเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนนิดๆถึงแม้ว่าผมจะดูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อเสื้อดำกางเกงยีนดูแบบร็อกๆนิดนึง
ครับ อาหลอก <chuckles>
<laughs> แต่ค่อนข้างจะเจ้าบทเจ้ากลอนนะครับ
ในอีกมุมหนึ่งใช่ไหมครับ?
ถูกต้องเอ่อเรื่องโซเนี่ยผมพอดีอันนี้ผมเล่าตัวอย่างนิดนึงแล้วกันว่า
อืม ได้ ๆ
พอดีผมดูตัวอย่างผมชอบมากก็คือมันเป็นหนังของนักดนตรีคนหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไปอยู่ในโลกของวิญญาณคล้ายๆโคโค่เลยนะครับแล้วก็พาพยายามพาตัวเองเนี่ยกลับไปที่ร่างของตัวเองโดยที่ร่างที่เขาเห็นนะยังไม่ตายยังนอนสลบอยู่
อยากรู้เลย ครับ อืม อืม อืม
นะครับเรื่องราวมันน่าสนใจมากแค่เปิดประโยคมานี่ผมก็ชอบแล้วแบบมันเป็นประโยคคำถามง่ายๆว่าคุณได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการหรือยังคุณใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการทำอะไรคุณอยากให้โลกจดจำคุณในแบบไหนเป็นอะไรที่แบบเป็นวิธีคิดที่ดูตลกนะแต่ผมใช้มันมามาตลอด
อืม ครับ อืม
อืมนะครับอ่ะเข้าเรื่องดีกว่า
ได้
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าเอ๊ะความน่าสนใจของหนังเรื่องโคโค่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เอางี้ก่อนหนังเรื่องโคโค่เนี่ยออกฉายนะครับครั้งแรกจริงๆก็ครั้งเดียวนะครับเพราะมันคงไม่เอามาฉายซ้ำยกเว้นช่วงโควิดมีบางเรื่องมาฉายซ้ำในปี
อืม ครับ <chuckles>
สองพันสิบเจ็ด นะครับคะแนนที่ได้จาก ไอ เอ็ม บี ดี นะครับหรือ Movie เอ่อ Internet Movie Database เนี่ยนะครับอยู่ที่ แปดจุดสี่ นะครับ
อืม
มะเขือเน่าหรือ Rotten Tomatoes เนี่ยให้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
อีก สามเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อย อันนี้คือฝั่งของนักวิจารณ์
เยอะมาก
Rotten Tomatoes เนี่ยหรือเว็บไซต์มะเขือเน่านะครับให้คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ คืออีก สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย อันนี้คือฝั่งของนักวิจารณ์นะ
โอ้โฮ นี่คือ Animation ที่คะแนนเยอะสุดแล้วเปล่า?
ผมไม่มั่นใจว่าเยอะสุดไหมแต่มันเหลืออีกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองแล้วคุณจะได้หนึ่งร้อยตอนแรกอะผมก็แบบตอนที่เปิดตัวคะแนนมาผมก็ลังเลว่าเฮ้ยหนังที่แม่งคะแนนเยอะอย่างเงี้ยมันจะแบบมันเข้าถึงหรือเปล่าเพราะมีนะมีบางเรื่องที่แบบคะแนนเยอะมากนักวิจารณ์ชมมากฉายที่นั่นที่นี่แต่พอเราไปดูแล้วมันเข้าไม่ถึง
ใช่ อืม ครับ อา
กลับกันเลยพอผมเห็นคะแนนปุ๊บผมอยากรู้มากรีบตีตั๋วเข้าไปดูนะครับหนังเรื่องนี้พอได้เข้าไปดูปุ๊บเป็นไปตามคาดคือดีดีเหมือนที่พิกซ่าเคยทำมาทุกครั้ง
อืม อือๆ
อืม
ๆ ๆ ๆ
จริงๆเอ่อคนที่กำกับเองอ่ะมันก็ต้องบอกว่า แกก็เป็นค่อนข้างเป็นลูกหม้อของ Pixar นะครับ
อืม
เอ่อคือลีอูริสนะครับอาจอาจจะสะกดผิดว่าชื่อเขาอ่านยากนิดนึงแต่ว่าตลอดระยะเวลาที่เขาทำงานอยู่ที่
ครับ
Pixar เนี่ยผลงานที่เขาเป็น co-director เนี่ยก็มีตั้งแต่ Toy Story สอง นะครับ Monster Incorporated Finding Nemo
อืม
นะครับรวมถึงที่เป็น director คนเดียวเลยนะฮะไม่ใช่ co-director นะฮะก็คือ Toy Story นะครับในภาคที่สามนะฮะของปี สองพันสาม
โอ้โฮ เป็นภาคที่คนน้ำตาแตกกันกระจายเลยนะครับภาคนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้วแล้วมันเป็นเหมือนลายเส้นลายเซ็นงานของแกไปแล้วอะอ่าแต่แต่รอบนี้มีแอนเดรียโมลิน่านะครับเข้ามาเป็น
อืม
co-director ร่วมกันผมผมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะผมค่อนข้างมั่นใจว่าสาเหตุที่ต้องมี co-director เอ่อเป็นแอนเดรียโมลิน่าเนี่ยเพราะอะไรนะทำเรื่องเดียวก็คือเรื่องนี้เลยถ้าผมไปหาข้อมูลมานะผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีความเข้าใจใน
อืม
culture ถูกต้องเพราะเรื่องนี้มันเล่าผ่าน
Culture อาผมว่า
culture ของเม็กซิโก
ใช่ๆ
นะครับเรื่องราวเรื่องราวของหนังเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เรียบง่ายแต่น่าสนใจเพราะจุดเริ่มต้นของหนังจริงๆคือมันมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งพี่อามที่เอ่อมีหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเป็นนักดนตรีนะครับ
อืม ครับผม
แล้วหัวหน้าครอบครัวคนนี้ก็มีความฝันที่จะอยากที่จะเล่าอยากที่จะแสดงออกเล่นดนตรีเพื่อขับกล่อมโลกคือ
อืม ๆ
ฝันเขามันใหญ่มากเขาก็เลยออกเดินทางโดยที่เอ่อเขาก็มีภรรยานะครับมีลูกเขาออกเดินทางไปเพื่อที่จะทำตามความฝันแล้วก็สักวันหนึ่งเขาก็จะกลับมานะครับระหว่างที่แต่ว่าเอ่อระหว่างที่เขาเดินทางไปอ่ะเขาก็หายไปเลย
ครับ อืม อืม ครับ
ไม่เคยกลับมาหาครอบครัวอีกเลย
อืม
ไม่เคยกลับมาหาครอบครัวอีกเลยนะครับเอ่อจุดเริ่มต้นก็คือตัวนี้แหละเพราะว่าคนที่ไม่เคยคนที่เป็นนักดนตรีนะครับไปพร้อมกับกีตาร์หนึ่งตัวแล้วไม่เคยกลับมาหาครอบครัวอีกเลยเนี่ยทำให้ครอบครัวเนี่ยเขาเริ่มหันเหมาทำธุรกิจรองเท้าและมีกฎง่ายๆอยู่กฎหนึ่งพี่ยามก็คือว่าห้ามทุกคนยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดนตรีคือฟังก็ไม่ได้คนเดินผ่านเล่นดนตรีก็ไม่ได้ไล่
อืม อ๋อ เหมือนเป็นปมอะครับ
เป็นปมและมันถูกสืบทอดมารุ่นสู่รุ่นนะครับ
อืม อืม
จนมาถึงจะเรียกว่าหลานหรือเหลนเดียก็คือคนที่เป็นนักดนตรีคนนี้เขาเป็นปู่ทวดนะครับ
ครับ
คนที่เป็นตัวเอกเนี่ยเด็กที่เป็นตัวเอกคือมิเกลแต่มิเกลเนี่ย
อาๆ
เกิดมาด้วยความแบบโหชอบดนตรีมากพยายามที่จะเล่นพยายามจะฟังแล้วทุกครั้งเนี่ยก็จะโดนเอ่อคุณย่านะครับ
อืม ญาติ
อ่า
ๆ อะไรต่างๆเบรกไว้
อ่าเรื่องว่าทำไมไปเล่นทำไมมันไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับเห็นไหมว่าคือมันมี
อืม ครับ
story ของตระกูลมาเรื่อยๆแต่ในวันของเอ่อ
ครับผม
Day of the Dead หรือวันแห่งความตายนะครับนี่เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโกนะครับจัดเป็นประจำทุกปีในวันที่หนึ่งและสองพฤศจิกายน
อา ครับ อืม
นะครับ ตัวเทศกาลเนี้ยเขาจัดเพื่อระลึกถึงความตายไม่ใช่ระลึกถึงความตายสิ
อืม
ระลึกถึงคนที่จากไปใช่
คนที่จาก
แต่ไม่ได้ระลึกด้วยความโศกเศร้านะ เขาระลึกด้วยสีสัน เขาระลึกว่าคนคนนั้นได้ทำอะไรไว้บ้าง แล้วมันดียังไง นี่คือความน่าสนใจ เพราะบางครั้ง
อืม
เอ่อ การระลึกถึงคนที่จากไปมัน มันอาจจะไม่ได้ระลึกถึงมุมที่โศกเศร้าเสมอไป
อา
ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แล้วก็ด้วยเหตุการณ์บางอย่างนะครับผมจะไม่สปอยทั้งหมดทำให้มิเกลเนี่ยหลุดเข้าไปในโลกหลังแห่งความตาย
อืม ครับ
แล้วเนื้อเรื่องคือเริ่มจากตรงนี้แหละ
อืม
คือมิเกลเนี่ยจะต้องตามหา เอ่อ คือผมลืมเล่าไปว่าปู่ทวดคนที่แบกกีตาร์ไปอ่ะ
ครับ
มีรูปถ่ายอยู่ใบหนึ่งที่ถ่ายกับภรรยา
อืม อืม
นะครับ แล้วก็มีลูกสาว ลูกสาวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยชื่อคุณย่าโคโค่ ซึ่งความจำเสื่อมแล้ว เป็นตัวหลักอีกที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ
ครับผม
เอ่อ ตัวละครที่มิเกลพยายามตามหาเนี่ย คือปู่ทวด
อืม
ที่รูปหายไป ก็คือไม่รู้ว่าสรุปแล้วอ่ะเขาเป็นใครกันแน่
อืม แต่อยากอยากทำความรู้จัก
นะครับ ถูกต้องอยากทำความรู้จัก
อืม
แล้วก็พอได้หลุดเข้าไปในโลกหลังความตายเนี่ย มิเกลก็ต้องทำสองอย่างครับ หนึ่ง พยายามกลับมาให้ทันเวลา ไม่งั้นเนี่ยจะต้องติดอยู่ที่นั่นตลอดไป
ครับ
สอง นะครับ ต้องหาให้เจอว่าใครกันนะ ที่เป็นคนคนนี้นะครับ แล้วเรื่องราวก็แบบผมบอกเลยว่าใครที่ยังไม่ได้ดูอ่ะ คุณจะทึ่งกับการเรียบเรียงบท ทึ่งกับการร้อยสตอรี่เข้าด้วยกัน
อืม
แล้วการเฉลยปมที่ผมว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับโนแลนเหมือนกันนะ <laughs> เออสำหรับผมนะ
อ๋อ เหรอ
ผมรู้สึกว่าการเฉลยปมในแต่ละ
แต่ละแต่ละมุม
ละมุม
แต่ละตอนมีหลายมิติ
ใช่ มีหลายมิติ ใช่ มันทำให้ความน่าสนใจของตัว
เออ ๆ ๆเห็นด้วย
Animation เรื่องนี้มันเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ
อืม ๆ ๆ
เอ่อ ฉากที่ผมรู้สึกว่าเป็นฉากที่ผมน้ำตาคลอ
ครับ
นะครับ พูดได้เลยนี่กล้าพูดเลยว่าน้ำตาคลอจริงๆนะครับ
นี่ น้ำตาลูกผู้ชาย
น้ำตาลูกผู้ชายเลย
<chuckles>
ก็คือฉากที่มิเกลเนี่ยนะครับ ร้องเพลง Remember Me นะครับ
อ๋อ ผมจำได้
เพื่อ ทบทวนความทรงจำให้กับคุณย่า
ครับ
คุณย่าโคโค่นะที่เป็นชื่อของเรื่องเนี่ย แล้วก็
อือๆ
ทุกคนในครอบครัวก็มาเห็น แล้วนั่นคือจุดที่โคโค่เปิดเผย
อืม
ความจริงของครอบครัวบางอย่างนะครับ ซึ่งผมไม่บอกว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันเป็นความจริงที่เปลี่ยนแปลงครอบครัวนั้นไปตลอดกาล
อื
นะครับ
ม
ผมว่า Key Takeaway เรื่องนึงที่น่าสนใจนอกจากมุมของครอบครัว การพยายามทำตามความฝัน
ครับ
ความรัก
อืม
ความผูกพันเนี่ย ผมว่าผมชอบประเด็นเรื่องของความตายนะ เอออันนี้ผมพูดถึง
เออ
Animation แต่ว่าผมมานั่งคิดว่า เอ๊ะ ถ้าผมจะพูดถึง Animation เนี่ย หนังเรื่องนี้มันพูดถึง Animation ที่พูดถึงความตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมพยายามนั่งคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
Key takeaway ที่ผมอยากจะบอกคือว่าบางครั้งเนี่ยคนเราอ่ะไม่ได้หายไปเพราะจากกันนะไม่ได้หายไปเพราะตายจากกันนะครับแต่หายไปเพราะถูกลืมต่างหาก
อืม
อืม
ใช่ ๆ
เพราะหนังเรื่องนี้จะเล่นกับความทรงจำ
เออ
ถ้าลืมคนที่อยู่ในโลกอีกหนึ่งจะหายไปนะครับอืมอันนี้คือโคโค่
อา คือคน เออ ๆ ผม ผมชอบนะ ผมชอบประเด็นนี้เลย ผมรู้สึกว่าหลาย ๆ หลาย ๆ แหล่ง หลาย ๆสื่ออะก็พยายามทำประเด็นนี้อยู่
อืม ครับ
อย่างเช่น หนังอะ ผมจำชื่อเรื่องแบบเป๊ะ ๆ ไม่ได้ครับพี่หมึกแต่ว่าเป็นหนังที่มี
อืม
Ghost Story หรือเปล่าสักอย่างหนึ่ง ที่แบบว่ามีเป็นคู่รักแล้วคู่
อ่า
คนหนึ่งตายแต่ว่าเขายังอยู่
อืม อืม
แล้วก็คอยเดินไปอยู่ เดินแบบอยู่ในบ้าน ทำนู่นทำนี่ แต่ว่าเขาค่อย
ใช่
ๆ ถูกลืม
ใช่
ของต่าง ๆ ก็จะถูกลืมไปอะไรเงี้ยครับ
ถูก
คล้าย ๆ เอ็ม วี ภาพจำของพี่ป๊อป ปองกูลนะ
<laughs> อ่าคล้ายๆนั่นแหละนะครับก็คือผมว่าคนเราไม่ได้ไม่ได้หายไปหรือหรือจากไปเพราะว่าตายจากกันนะครับแต่เขาหายไปเพราะถูกลืมต่างหาก
อา อะไรอย่างงั้น เออ อืม ๆ อืม
อืมนะครับนี่เป็น key takeaway ที่ผมได้จาก Animation เรื่องนี้
อืม
อืม
คือมันมีหนัง มันมีหนังเรื่องหนึ่งผมนึกออกอีกแล้ว พอเป็นประเด็นเนี้ยผมก็มีความอินเหมือนกันนะครับ
อืม
เอ่อ ชื่อที่ ที่พี่เบิร์ดร้องเพลงให้อะครับ ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้
โอ้
จะได้ไม่ลืมกันเหรอ
เอ่อที่
สักอย่าง
พิธีกรพี่ดูสัญญาคุณากรเล่นปะไม่ใช่
ไม่ ได้ใช่
<laughs> ใคร
แต่ว่า แต่ว่ามีประโยคหนึ่ง
เออ
จากหนังเรื่องนี้อะครับ เขาบอกว่า เอ่อ ไม่มีไม่ลืมหรอก มีแต่ลืมช้ากับลืมเร็ว
อืม ถูกต้อง
ใช่ไหม
อืม
อือ ๆ ๆ
นั่นแหละผมว่าเอ่อประเด็นเรื่องของความทรงจำกับความตายเนี่ยมันจริงๆอ่ะเอ่อคือผมคนคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เขานั่งรถเข็นเขาชื่ออะไรนะ
Stephen Hawking เปล่าครับ
สตีเฟนฮอว์กิง
อืม
คือเขาบอกว่าโอเคอันนี้เป็นอาจจะเป็นเรื่องความเชื่อสักนิดหนึ่งก็คือว่าเขาเองเขาไม่ได้เชื่อในโลกหลังความตาย
ครับ
เขาเชื่อว่ามนุษย์เราเป็นคอมพิวเตอร์ชีวภาพอย่างหนึ่งที่เรามีฮาร์ดดิสก์มี memory ในรูปแบบของชีวภาพ
อืม อืม
และเมื่อเราจากไปเราก็จะถูกลบเราก็จะถูกลืม
อือฮึ
นะครับมันจะไม่มีโลกหลังความตายอะไรแบบนั้นนะครับ
อือ ๆ
ผมก็เลยมองเออผมก็เห็นด้วยนะจริงๆแล้วจริงๆมันก็คือการลืมนั่นแหละถ้าคุณลืมเขาก็จะหายไปจากชีวิตคุณ
เออๆ ๆ ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังอกหักอยู่นะครับก็รีบๆลืม
<laughs> ครับ
<laughs> โอเค
จบสวยครับ <chuckles> โอเค
ครับ อ่ะ
อะ เรื่องของพี่หมึกวันนี้ก็มาแบบเป็นเรื่องปัง ๆ จากฝั่งตะวันตกนะ
อืม ใช่
ใช่ แต่ว่าของผมเนี่ย ผมจะพาทุกคนน่ะกลับมาที่ฝั่งตะวันออกใกล้บ้านเรา ก็คือเป็น Animation จากประเทศญี่ปุ่นครับ หรือว่าเราก็เรียกว่าอนิเมะเนาะ
โอ้
อนิเมะใช่
อนิเมะ
ๆ ซึ่ง Animation ของค่ายนี้เนี่ย ผมต้องออกตัวก่อนว่าผมอะเป็นแฟนของค่ายนี้ แล้วก็
ผมว่าผมคุณนึกออกเลย ถ้ามีค่ายนี้มีค่ายเดียวแน่นอน
นึกออก <laughs> ก็คือ
ไม่ต้องบอกชื่อเรื่องก็รู้ว่า เอ๊ย ไม่ต้องบอกชื่อค่ายก็รู้ว่าค่ายไหน
ใช่มันก็คือดังที่สุดแล้วครับ
ใช่
นั่นก็คือ Studio Ghibli
อืม
นะครับ Studio Ghibli เนี่ยมีมานานแล้วแหละ แต่ว่าเรื่องของเขาก็จะไล่มาครับ ตั้งแต่ปีแบบ เก้าสิบ กลางๆมาจนถึงปัจจุบัน
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ ไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรแล้ว จะมีแบบ
อืม
ผู้กำกับก็คือคุณมิยาซากิเนี่ยก็ไป produce นู่นนี่นั่นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าผมได้ข่าวมาล่าสุด
ครับ
พี่หมึกก็คือเขาบอกว่าเขาจะเปิดตัว theme park ด้วยนะ
อ๋อ เหรอ เฮ้ยผมแอบเห็นใน
ใช่ใช่
Pluto
ใช่ใช่ผมเอาข่าวไปลงใช่ครับ
เขียนข่าวนี้
ก็คือภายในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เขาจะมี theme park จิบิ เขาบอกว่า
ต้องต้องหาทางไปสักครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
อืม
เขาบอกใหญ่มากใหญ่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ใหญ่เป็นสี่เท่าของดิสนีย์ดิสนีย์เวิลด์อะไรเงี้ยครับอืมก็ผมก็คิดว่าถ้ามีโอกาสผมก็อยากลองไปดูนะครับ
อื้อฮือ
ซึ่งโซนหนึ่งในไอ้ theme park ตรงนั้นเนี่ย ก็จะมีอยู่ในเรื่องของที่ผมจะพูดถึงด้วย
อืม
เกริ่นนาน
นั่นคือเรื่อง
นั่นคือเรื่อง My Neighbor Totoro ครับอืม
โอ้
หนังในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เป็นเขาเรียกว่าอะไร Animation เรียบง่ายแต่ทรงพลังนะครับ Animation ที่ทุกคนน่ะจดจำได้จากตัวที่เป็นเขาเรียกเป็นทูตนะ
ตัวกลมๆอ้วนๆ
กลมๆน่ารักน่ารักใช่ครับที่เป็นตุ๊กตาแบบแทบจะทุกบ้านนะครับ
น่ารัก ๆ
<laughs> ก็เออแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนภาพจำของ
<laughs>
Studio Ghibli หลังๆเขาก็ถ้าใครเคยดูตัว Animation เขาอะมันจะเป็นปกฟ้าๆแล้วก็จะมีตัวโตโตโร่นั่นแหละ
อืม ครับ
ที่เป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับหนังเรื่องนี้ครับมี background เอ่อผมเล่าเรื่องย่อก่อนก่อนที่จะไปถึงเรื่องย่อเนี่ยผู้กำกับมิยาสกิเนี่ยเขาดึงมาจากเรื่องจริงครับพี่หมึก
อืม
เรื่องเพราะว่าเรื่องที่เขากำลังเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องชีวิตของเขาในในวัยเด็กนะครับ
โอ้โฮ อ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่า Totoro เนี่ยถูกเล่าอิงจากเรื่องจริง
อืม
เพราะว่าเอาจริง
ใช่
ๆ ส่วนใหญ่อะ สาเหตุที่มันเป็น Animation น่ะ
อืม
จุดประสงค์ก็คือต้องการหลีกหนี หรือใช้เทคนิค visual บางอย่างในการเล่าเรื่องที่มันไม่สามารถเล่าผ่านความจริงได้
อา
ก็คือไม่สามารถใช้ถ่ายทำได้แต่อันนี้
อืมๆๆ
อิงจากเรื่องจริง อืมน่าสนใจมาก
ใช่ๆคือเขาบอกว่าในตอนที่เขาเจอกับเหตุการณ์พวกนี้อะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าตัวละครจะเป็นผู้หญิงเนาะในเรื่องอะแต่ว่าตัวเขาเองอะพยายามเอาเปรียบเปรยกับชีวิตเขาในวัยเด็กที่แม่เขาก็ป่วยเหมือนในในในการ์ตูนนะครับแล้วก็เป็นยุคหลังสงครามโลกซึ่งซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีความมีทั้งโรคระบาดเนาะแล้วก็มีการฟื้นฟูมีความแบบชาตินิยมเกิดขึ้นในในประเทศแล้วก็ผู้คนก็หลีกหนีกันไปอยู่ต่างจังหวัดซะเยอะนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันจะสะท้อนถึงว่าเมื่อเราแบบออกไปรบออกไปอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสุดท้ายเราต้องกลับมาดูแลธรรมชาติเพราะว่าเราทำลายธรรมชาติไปเยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่ซุกซ่อนอยู่ใน
อืม อืม โอ้โฮ
My Neighbor Totoro
คือคือ คือหนังในปี สอง พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะนะ
ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องประเด็นธรรมชาติ
ใช่ครับใช่
อืม
คืออย่างในในเรื่องเนี่ยครับ มันจะเป็นพี่น้องนะครับ ก็คือตัวคนพี่อ่ะชื่อซัสึกิอ่าแล้วก็ตัวคนคนน้องเนี่ยชื่อเมย์นะครับ ซึ่งสองพี่น้องคนนี้เนี่ยต้องไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเพื่อดูแลแม่ที่กำลังป่วย ส่วนพ่อเนี่ยต้องเข้าไปทำงานนะครับ
อืม
แล้วก็ไปอยู่ในบ้านเก่าๆเลย บ้านแบบบ้านต่างจังหวัดอ่ะท่านนึกภาพออก แล้วเขาอ่ะก็ไปพบเจอกับเหมือนทูตลี้ลับ
อืม
นะครับ อันนี้คือเรื่องย่อๆนะ ก็คือโตโตโร่นั่นแหละ ที่อยู่ในป่า เหมือนน้องเขาว่าหลงเข้าไปในป่า
ก็คือตัวอ้วนๆน่ารักเนี่ยเป็นทูตที่อยู่ประจำป่านั้น
ใช่ใช่เป็นเหมือนผู้ปกปักรักษาในป่าใช่ครับใช่
หรือว่าอยู่ทุกที่ ป่าอ๋ อ
ไม่มีใครเห็นเลย มีแค่เด็กสองคนนี้ที่เห็นโตโตโร่
อืม
แล้วก็จะมามาทุกครั้งที่น้องออกไปเล่นซน
อืม
นะครับ อืม ในมุมนึงเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นจินตนาการของเด็ก
อ่า
เอ่อ ที่แบบออกไปแบบเล่นกับเขาจนแบบคิดว่ามีเพื่อนอยู่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
โตโตโร่ได้พาเด็กทั้งสองคนเนี่ยผจญภัยไปในดินดินแดนที่เป็นป่าที่อยู่หลังบ้านนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่สวยงามมาก และก็เป็นมุมที่ไม่เคยพบเห็น แต่ว่าในอีกมุมนึงเนี่ย ถ้าเราถอดเรื่องจิตวิญญาณทูตป่าออกไปเนี่ย เราจะพบว่าเรื่องมันเศร้ามากนะพี่หมึก
อืม
เรื่องมันคือแม่ป่วยอยู่อะ แล้วเด็กสองคนต้องช่วยกันดูแลตัวเอง เด็กคนที่เป็นพี่อะครับ
อืม
ที่ชื่อซัตสึกิเนี่ย ต้องเป็นคนที่แข็งแข็งแรงมาก แข็งแกร่งมาก ทำหน้าที่แทนพ่อที่จะดูแลน้อง น้องจะเล่นอะไร ก็ต้องตามไปเล่นด้วยใช่ไหม
อืม ในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลแม่ด้วย
เออ ใช่ครับ ใช่ เหมือน
ดราม่าเหมือนกันนะ
ดราม่ามากแล้วก็ในมุมนึงเนี่ยเขาบอกว่าซาสึกิเนี่ยก็เป็นคนที่รักน้องมาก
อืม
คือไม่รู้หรอกว่ามีโตโตโร่จริงๆหรือเปล่านะแต่ว่าเขาอะก็ออกไปเล่นกับน้อง
อืม
ตามที่น้องปรารถนานะครับ
อืม
อืม เรื่องนี้เนี่ยก็จะเล่าผ่านมุมมอง แล้วก็เป็นเหมือนลายเซ็นที่ทำให้แบบสตูดิโอจิบลิเนี่ยโด่งดังขึ้นมา ทั้งเรื่องของการวาดรูปวาดกราฟิกของป่านะครับ กราฟิกของลมพัด หรือว่าแม้แต่เพลงประกอบภาพยนตร์ที่แบบสวยงามมาก
อืม
พูดถึงธรรมชาติ ทุกวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าหนังของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนมากที่จะเป็นหนังแบบ slow life นะ หนังแบบมินิมอลหน่อยๆอะไรครับ ก็ยังถอดแบบมาจากการ์ตูนโตโตโร่ด้วยนะ อืม มีแบบใช้ชีวิตอยู่ที่ชนบทเรียบง่ายสบายๆนะครับ
อืม
แต่แฝงไปด้วยปรัชญาต่างๆเต็มไปหมด อืม ผมก็เลยเลือกเรื่องโตโตโร่มาแนะนำ
จริงๆผมชอบความเป็น Animation ญี่ปุ่นอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาดูแล้วมันละมุนละไมอะผมไม่รู้จะใช้คำว่ายังไงแต่ว่า
เออเออ
เหมือนกับอย่างสตูดิโอของ Animation ญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบ ความละมุนละไมอะ ผมไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนดี
อา
แต่ว่าทุกครั้งที่ผมดูอะ มัน มันให้ความละมุนละไมอะ เออ มันคือคำนี้
มันเป็นอีกฟีลหนึ่งนะ ผมว่า
ใช่ เวลาที่เราดู Pixar บางเรื่องมันก็นุ่มนวลละมุนละไม
อืม
แต่ทุกครั้งที่เราดู Animation จากฟากของเอเชีย เราจะรับรู้ได้เลยว่ามันนุ่มนวล วิธีเล่าเขาเหมือนแบบ เหมือนเรากำลังดูเชฟ ค่อยๆทำโอมากาเสะให้เรากินอ่ะเออ
อือ ๆ ๆ
เหมือนเสิร์ฟทีละคำ อย่างเรื่อง Your Name อย่างเงี้ย
อา
ผมไม่เคยคิดที่จะ เอาพูดตรงไปตรงมานะ ไม่เคยคิดที่จะดู
เออ
ไม่เคยคิดเลย
แล้วมีโอกาสได้ไปดูเหรอครับ?
ถูกต้องแล้วไปดูในโรง โอ้โห
อืม
แม่เจ้าคือแบบภาพสวยมากแล้วแบบ
สวยสวย
ภาพสวยแล้วการเล่ามันแบบละมุนละไม คือผมดูจนจบแล้วแบบโอ้โหแทบจะลุกขึ้นยืนตบมือให้อ่ะ
อืม ๆ
ผมรู้สึกว่าโหเราสามารถทำให้ภาพยนตร์สองมิตินะครับ ที่เป็นภาพวาดอ่ะมันดูมีชีวิตได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อ
อืม ผมืดูแล้วผมทึ่งกับ
ม
อ่า งานสร้างของเขามากใช่อืม
งานสร้างเนาะเออ ผม ผมเคยอ่านหนังสือครับ อ่านหนังสือของเข้าใจจิบินะครับ
อืม
ผม แล้วก็ผมก็ลองเอามาวิเคราะห์ดูว่าทำไมมันถึงต่างกัน ทั้ง ๆ ที่จริง ๆ แล้วมันก็เส้นเรื่องเหมือนกันเนาะ เป็น Animation เหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าสิ่งที่มันต่างกันน่ะ คือการ ความอัดแน่น อัดแน่นอย่างของในเรื่องของฝั่งตะวันตกอะ เขาจะอัดแน่นด้วยเรื่องราว เรื่องราวนำ
อืม
แต่ว่าของฝั่งญี่ปุ่น อย่างฝั่งจิบิอะไรครับ จะอัดแน่นไปด้วยบรรยากาศ
อืม
เน้นบรรยากาศก่อน เออ เหมือนเรื่องอะมันอาจจะไม่ได้หนักมากนะครับ บางทีมันอาจจะแบบแตะ ๆ นิด ๆ หน่อย ๆ
ใช่
แล้วก็แตะหลายเรื่องด้วย แต่ว่าบรรยากาศอะต้องอยู่
อืม
อาหารต้องดูน่ากินนะ
อืม
ลมต้องพัดแบบพลิ้ว ต้นไม้ต้องแบบสวย
<laughs>
อะไรเงี้ยครับ คือทุกอย่างอะมันต้องคงเป็นความเป็นเอกลักษณ์อยู่
อืม
เออ signature ของการ์ตูนญี่ปุ่นก็น่าจะประมาณนี้อะครับ
เนี่ยแหละ พอพี่อ้ำพูดปุ๊บมันคือมันใช่เลย นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผมดูแล้วมันแบบ
อืม
เฮ้ยทำไมมันละมุนอย่างวะ
ใช่ไหม เออ
อืม
บางฉากอะไม่รู้ว่าวาดออกมาทำไมด้วยนะ แต่ว่าจริง
อืม
ๆ อะเขามีนัยยะ อย่างเช่นแบบ
อืม
ฉากที่สมมุตินะครับ ลองนึกภาพตามผมนะทุกคน ก็คือเป็นฉากที่พระเอกอะกำลังเข็นจักรยานเดินขึ้นภูเขาหลังบ้าน อะไรเงี้ยครับ แล้วท้องฟ้ามันจะค่อย
อ่า
ๆ เปลี่ยนสีจากสีทองแบบกำลังแบบพระอาทิตย์จะตกดินแล้วก็มืด ๆ เนี่ย
อืม
เขาอาจจะ การ์ตูนญี่ปุ่นหลายเรื่องอะจะมีฉากแบบนี้ แล้วมันจะค่อย ๆ แบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า
ค่อยๆเฟดสี
ใช่ ๆ คือบรรยากาศพวกเนี้ยมันทำให้เราอะรู้สึกว่าเราประทับใจและอินตาม เราจะจำได้ จิบิทำหลายเรื่องมากนะ
เบิ้ล
ฉากแบบเนี้ย
น่าจะเกือบทุกเรื่อง
ใช่ ๆ
แล้วทุกครั้งที่ผมดูผมรู้สึกเหมือน จริงๆผมเป็นคนชอบเสพภาพยนตร์ทุกแบบอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า Animation ญี่ปุ่นเวลาผมดูเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับเลยว่ามันใกล้เคียงกับเสพงานอาร์ตงานศิลปะแบบดีมากๆนะครับใครที่ยังไม่เคยดูโทโทโร่แนะนำให้ไปดูนะครับ
อา ครับ แนะนำโตโตโร่และอีกหลาย
แนะนำจริงๆใช่
ๆ เรื่องของ จิบิ ด้วยนะครับ ลองไปตามดูใน Netflix มีนะ
ครับผม
ครับ อ่ะ วันนี้ผมคิดว่าเราก็ครบแล้วแหละ เรามาสองคนนะ
อืม
แต่ว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง
<laughs>
เดี๋ยวก็รอลุ้นกันต่อไปครับส่วน
ครับผมได้
Animation ถ้าใครมีอยากแนะนำเรา
คอมเมนต์กันมา
เรา ใช่ เราอยากอยากฟังเหมือนกันว่า
นะครับ อยากรู้จริงๆว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว Animation ในดวงใจของคนที่ฟัง Showtime Podcast นะคือเรื่องอะไรนะครับและเรื่องไหนที่ผมยังไม่ได้ดูเดี๋ยวผมจะลองไปตามดูนะครับผมเชื่อว่าจริงๆทุกเอ่อ
ใช่ ครับ
Animation ทุกทุกชิ้นผมเรียกเป็นทุกงานนะครับที่ปล่อยออกมาผมว่ามันมีนัยยะและมีความน่าสนใจในรูปแบบ
อืม
ของเขานะครับอืม
ทำได้ดีที่ คือแต่ก่อนอะเราเห็นว่า Animation อะเป็นส่วนประกอบหนึ่งของหนังเนาะ ของหนังจริงเนาะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เขายืนมาคู่กัน ผมมองว่ามันแยกศาสตร์กันไปเลยอะ
ถูก อืม
แล้วก็น่าเคารพ
ใช่
งานพวกนี้นะครับอืม
นะครับ โอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตาม Showtime Podcast นะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชวนคุยหนังมันๆแบบตาดูหูฟังแล้วบอกต่อ
ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็น
กับหมึกประเสริฐ
และอ้ำสุภกร
ใน Showtime Podcast